ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวป๊อปดูแลร้านแทนโดเอง
โดฝากเงินพิเศษเนี้ยไปให้พนักงานด้วยนะ
เงินพิเศษอะไรเนี่ยตั้ง5,000
ฉันฝากซองเนี้ยให้กับพนักงานที่ชื่อหวานหน่อยนะ
ลูกค้าให้ทิปหวานนะคะคุณป๊อป
ลูกค้าให้เธอ แต่ฉันไม่ให้มีอะไรปะ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ยอย่ามาเถียง
ใช่เหรอคุณป๊อปเนี่ย
ก็แฟนคุณโดไง ไม่รู้คุณโดไปหามาจากไหน คุณป๊อปมาทีไรเงินหายตลอด และนี่นะ เมื่อกี้ลูกค้าให้ทิปฉัน แต่เขาเอาไปหมดเลย สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
อ๋อเปล่าค่ะ ฉันชื่อเอฟนะคะ พอดีว่าวันเนี้ยคุณโดให้ฉันมาทำงานที่นี่วันนี้วันแรกอะค่ะ
อ๋อ ที่แท้ก็พนักงานใหม่ ฉันชื่อหวานนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยอะไรก็ถามฉันได้เลย
ขอบคุณนะคะ
ป๊อป โดต้องรบกวนป๊อปไปนะพอดีว่าโดต้องเข้าประชุมด่วนมากเลยอะ เดี๋ยวตอนเย็นโดมารับนะ
ได้สิโด ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวป๊อปดูแลร้านแทนโดเอง
อ๋อ แล้วก็นี่โดฝากเงินพิเศษเนี้ยไปให้พนักงานด้วยนะ
ได้เลย โดรีบไปประชุมเถอะ
ตอนเย็นเจอกันครับ
ค่ะ
เงินพิเศษงั้นเหรอ ไหน ขอดูหน่อยสิ โห นี่เงินพิเศษอะไรเนี่ยตั้ง5,000เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ย เอาไปแค่1,000 เดียวก็พอละ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาของฉันแล้วกัน
น้องคะเก็บตังค์ด้วยค่ะ
ค่ะ สักครู่นะคะ ทั้งหมด120 บาทค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ พี่ให้ทิป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า คือว่าฉันเป็นเจ้าของร้านนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ยังไงไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเงินเนี้ยฉันเก็บไว้เอง แล้ววันเนี้ยฉันมาดูแลร้านแทนคุณโดนะ
แต่ว่าเมื่อกี้ลูกค้าให้ทิปหวานนะคะคุณป๊อป
นี่ ลูกค้าให้เธอ แต่ฉันไม่ให้มีอะไรปะ ฉันเป็นแฟนคุณโดนะ มีคำสั่งเท่าคุณโด เป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ยอย่ามาเถียง แล้วไปตำส้มตำมาให้ฉันด้วย เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวฉันนั่งรอหิว เก็บสิ
ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมทำหน้าหงุดหงิดขนาดนั้นเนี่ย โดนลูกค้าว่ามาเหรอ
เปล่า เซ็งเฉยๆ คุณป๊อปมาทีไรเงินหายตลอด แล้วนี่นะ เมื่อกี้ลูกค้าให้ทิปฉัน แต่เขาเอาไปหมดเลย
คุณป๊อป ใครเหรอคุณป๊อปเนี่ย
ก็แฟนคุณโดไง ไม่รู้ยังไง ไม่รู้คุณโดไปหามาจากไหนร้ายชะมัด เออ เอฟ ช่วยเอาน้ำเย็นๆไปเสิร์ฟคุณเขาทีสินะ เดี๋ยวฉันต้องทำส้มตำให้เขา
อืม ได้ น้ำเย็นๆได้แล้วค่ะคุณป๊อป
เดี๋ยวนะ นี่เป็นพนักงานใหม่เหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้า
ใช่ค่ะ
งั้นฉันฝากซองเนี้ยให้กับพนักงานที่ชื่อหวานหน่อยนะ
ได้ค่ะ คุณป๊อปคะ หน้าคุณป๊อปเนียนมากๆเลยอะค่ะคุณป๊อปมีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
นี่ โซลา cushion ปกปิดคุมมันกันแดด ไม่ต้องทาแป้งแห้งทันที
หุยน่าใช้มากเลยค่ะ แล้วอย่างนี้จะซื้อได้ที่ไหนบ้างอะคะ
หาซื้อได้ง่ายมาก เซเว่นโลตัสซองละ49 บาทเท่านั้น
เดี๋ยวเอฟจะไปซื้อมาใช้บ้างค่ะ
เอางี้ ซองเนี้ยฉันให้ใช้ก่อนนะ
หุยจริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะคุณป๊อป
ได้แล้วค่ะ
โอ้ อืม อืม น่ากินมาก เอาละนะ กิน อืม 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 อืม
หวาน นี่คุณป๊อปฝากซองนี้มาให้เธออะ
อ๋อ ฉันรู้เนี่ย เงินพิเศษ คุณโดโทรมาบอกฉันแล้ว รู้ไหมคุณโดใจดีมากนะ ให้มาตั้ง5,000เดี๋ยวอยู่นานๆน่ะ เธอก็จะได้แบบฉันแหละ
โอ้ยดีจังเลยอะ
ทำไมมี1,000อ่ะ ก็ไหนคุณโดบอกว่าให้5,000
เธอลองไปถามคุณป๊อปดูไหมเพราะเขาก็ฝากฉันมาให้เธออีกทีนึงอะ
คุณป๊อปคะ ทำไมเงินหวานมันเหลือแค่1,000 เดียวอะคะ
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงคะ ยายนี่หรือเปล่า ฉันฝากมันไปให้เธอ เป็นเด็กใหม่ด้วยไม่ใช่เหรอ สงสัยว่าจะไม่ค่อยจะมีเงินสินะ พอเห็นเงินเยอะสักนิดสักหน่อยก็ทำเป็นตาโตแอบหยิบไปละสิ
ฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้เอาไป ก็คุณป๊อปฝากให้ฉันเอาไปให้หวาน ฉันก็รีบเอาไปให้เลย ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ
เธอนั่นแหละเป็นคนเอาเงินไปอ่ะ แหม มาวันแรกเนี่ยก็เป็นหัวขโมยไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับ
โดมาพอดีเลยอ่ะ ก็เด็กใหม่นะสิคะ แอบขโมยเงินยายหวานอ่ะ
โดว่าไม่น่าใช่เด็กใหม่นะ น่าจะเป็นคุณมากกว่า
นี่ โดหมายความว่าไงอ่ะ
ก็เอกเป็นเจ้าของร้าน ไม่น่าจะขโมยเงินเด็กเสิร์ฟนะ
เจ้าของร้าน
ฉันเป็นน้องสาวพี่โด แล้วก็เป็นเจ้าของร้านนี้ด้วย แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าคุณนั่นแหละเป็นคนเอาเงินไป
ไม่จริงนะคะโด ป๊อปโดนใส่ร้ายค่ะ น้องสาวคุณอะไม่ชอบป๊อปหรือเปล่า ก็เลยมาสร้างเรื่องใส่ร้ายป๊อปแบบเนี้ย
ดูว่าป๊อปมาแหละที่สร้างเรื่องแล้วใส่ร้ายคนอื่นอ่ะ เพราะป๊อปอยากได้เงินเด็กเสิร์ฟใช่ไหม โดเห็นในกล้องหมดแล้วนะว่าใครทำอะไรอ่ะ โดว่าป๊อปสารภาพมาเถอะ
นี่โดจับผิดป๊อปเหรอ แล้วนี่โดตั้งกล้องตั้งแต่เมื่อไหร่อะติดกล้องตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมป๊อปไม่เห็นรู้เลย หรือว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโดไม่เคยไว้ใจป๊อปเลยใช่ไหม โอเค งั้นได้เราเลิกกัน
เดี๋ยวป๊อป
โดไม่ต้องมาลังป๊อปหรอก ในเมื่อโดไม่ไว้ใจป๊อปป๊อปก็ไม่อยู่ ปล่อยป๊อปไปเถอะป๊อปจะไปตามทางของป๊อป
โดไม่ให้ป๊อปไปไหนทั้งนั้น จนกว่าป๊อปจะคืนเงินพนักงานของโดนี่นะหวาน
ขอบคุณค่ะคุณโด
เก็บเงินดีๆนะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้จะทานอะไรดีครับ
อย่ามาทำตัวสนิทได้ปะไม่รู้จักกันซะหน่อย
ลูกค้าสั่งเส้นเล็กแห้งโบราณนะครับ เจ๊ ช่วยด้วยดิ
มีอะไรอีกอะแบงค์
งั้นมาปรุงก๋วยเตี๋ยวฉันหน่อยสิทำตามที่ฉันบอก
ก็ลูกค้าดิให้ผมปรุงก๋วยเตี๋ยวให้พอผมไม่ปรุงก็มาโมโห
ร้านเราไม่มีบริการปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าค่ะ
เพราะแบบนี้เองสินะถึงได้มีปัญญาแค่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางอ่ะคงมีแต่คนกระจอกมากินสินะ
อ้าวแบงค์ ลูกค้าเข้าแล้ว
ได้ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้จะทานอะไรดีครับ
อย่ามาทำตัวสนิทได้ปะไม่รู้จักกันซะหน่อย เอาพัดลมมาให้หน่อยสิร้อนจะตายอยู่แล้ว
ได้ครับ พัดลมได้แล้วครับ แล้วลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
เอา เส้นเล็กแห้งโบราณ
ได้ครับ
เดี๋ยว ฉันยังไม่ได้สั่งให้ไปเลยนะ ฉันยังสั่งไม่เสร็จ
ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มเติมดีครับ
ไม่เอาอ่ะ จะไปไหนก็รีบไปเลยไปแล้วก็รีบมาด้วยฉันหิว
ครับ เอ้า เราจะเรียกทำไมวะ
เป็นอะไรอะแบงค์ทำไมทำหน้าแบบนั้น
ก็ลูกค้าดิเจ๊ไม่รู้ไปโมโหอะไรมา ลงใส่ผมเนี่ย
เป็นเรื่องธรรมดาลูกค้าก็มีหลากหลายแบบต้องทำใจอะ
ครับ อ๋อเจ๊ ลูกค้าสั่งเส้นเล็กแห้งโบราณนะครับ
ได้
เส้นเล็กแห้งโบราณได้แล้วครับ
เดี๋ยว ปรุงให้ฉันหน่อยสิ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมปรุงให้ไม่ได้ลูกค้าต้องปรุงเองครับ
ทำไม แกแค่ปรุงมันยากนักหรอปรุงตามที่ฉันบอกแค่เนี้ย
ลูกค้าต้องปรุงเองจริงๆครับ
แกนี่มันจริงๆเลยนะ เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยยิ่งหิวหิวอยู่ อย่างแกคงเป็นแค่ลูกจ้างสินะ งั้นก็ไปตามเจ้าของมาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ เจ๊ ช่วยด้วยดิ
มีอะไรอีกอะแบงค์
ก็ลูกค้าดิ ให้ผมปรุงก๋วยเตี๋ยวให้พอผมไม่ปรุงก็มาโมโห เนี่ยเขาให้ผมมาตามเจ้าของร้านเนี่ย
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เร็วเจ๊ตอนนี้เลย
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
เป็นเจ้าของใช่ไหม ก็ดี งั้นมาปรุงก๋วยเตี๋ยวฉันหน่อยสิ ทำตามที่ฉันบอก
ไม่ได้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าร้านเราไม่มีบริการปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าค่ะ
อะไรกันนักกันหนา ลูกน้องก็ซื่อบื้อ เจ้านายก็งี่เง่า
ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณอยากให้ฉันปรุง เดี๋ยวฉันปรุงให้
ก็ดี ทำแต่แรกก็จบแล้ว มัวแต่งี่เง่าอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
ว่าแต่คุณลูกค้าชอบรสชาติแบบไหนคะ ฉันจะได้จัดให้ถูก
เอาแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆเอาแบบกลมกล่อมนะ ถ้าไม่อร่อยฉันไม่จ่ายจริงๆด้วย
เจ๊ มันจะดีเหรอครับ
ดีสิ ก็ลูกค้าเขาอยากได้แบบไหน ฉันก็จะจัดให้แบบนั้น
นี่แกปรุงแบบนี้ใครมันจะไปกินได้
ก็คุณอยากให้ฉันปรุงให้ ฉันก็จัดให้แล้วไงคะ ปรุงแล้วก็กินสิคะ
นี่แกกวนประสาทฉันอยู่นะ แบบเนี้ยใครมันจะกิน
ก็เพราะแบบนี้ไง ร้านฉันถึงไม่มีบริการปรุงให้ พอปรุงไม่ถูกใจ คุณก็มาโวยวาย
เพราะแบบนี้เองสินะ ถึงได้มีปัญญาแค่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางอะ ก็คงมีแต่คนกระจอกมากินสินะ
คุณครับ พูดแบบนี้มันจะไม่มากเกินไปเหรอครับ
ทำไม รับไม่ได้เหรอ อย่างแกมันก็แค่เด็กเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวข้างทาง คงจะกระจอก เหมือนเจ้าของใช่ปะ
ปล่อยเขาไปเถอะแบงค์ ปล่อยให้เขาด่าเขาว่าไปเถอะ เพราะสิ่งที่เขาด่ามาทั้งหมด มันก็เข้าตัวเขาเองทั้งนั้นน่ะ
ยังไงครับเจ๊
ก็เขาบอกเอง ว่าร้านเราเนี่ยมีแต่คนกระจอกกระจอกเข้า ส่วนตัวเขานั่นแหละที่มาเข้าร้านเรา แล้วยังมีอีกนะ เขาหาว่าร้านเราเนี่ยมีปัญญาเปิดได้แค่ร้านข้างทาง ส่วนคุณคนนี้ก็คงจะมีปัญญามากินได้แค่ร้านข้างทางแบบเรานั่นแหละ
พวกแกจำไว้เลยนะว่าฉันจะไม่มาเหยียบร้านนี้ไม่มากินร้านนี้อีก
ดีสิครับผมจะได้ไม่ต้องปวดหัว
นี่แกหาว่าฉันน่ารำคาญเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คนแบบคุณเนี่ยไม่น่ามีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้ แต่คุณก็เก่งดีนะครับที่เอาตัวรอดมาได้
นี่แกแช่งฉันให้ตายเหรอ ได้ ฉันจะประกาศให้โลกรู้ให้ชาวบ้านรู้ไปเลยว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มันกระจอกแค่ไหนฉันจะเป่าประกาศไปเลยว่าบริการแย่ด่าลูกค้า เตรียมตัวไว้เลยอีพวกกระจอก
ก็เอาสิคะเอาเลยค่ะฉันก็จะได้ไปเป่าประกาศให้กับร้านอื่นเขารู้เหมือนกันว่าลูกค้าอย่างคุณเนี่ยมันประสาทงี่เง่าแถมเป็นง่อยแค่ปรุงก๋วยเตี๋ยวแค่นี้ยังไม่มีปัญญาเลย ไฮโซจอมปลอมเข้าร้านข้างทาง
นี่แกด่าฉันอยู่นะ
ก็ถ้าไม่อยากโดนด่าก็รีบออกไปจากร้านฉันสิคะ ก่อนที่ฉันจะอดใจไม่ไหวเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวราดหัวคุณ
ให้มันรู้ไว้นะว่าฉันเป็นใครอ่ะ โดนแน่พวกแก ฉันจะป่าประกาศให้หมดให้ชาวบ้านรู้
นี่เจ๊ทำได้ไงเนี่ย
คนแบบนี้นะต้องเอาให้เข็ดไม่งั้นน่ะก็ไปทำแย่ๆใส่คนอื่นอีก
นี่เจ๊ ผมมีเรื่องอยากจะถามเจ๊นานแล้ว
อะไรหรอ
ทำไมหน้าเจ๊เนียนขนาดนี้เนี่ยนี่ขนาดเจ๊ขายก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเนี่ยหน้าเจ๊ยังไม่มันเลยนะ
นี่เลย โซลา cushion ปกปิดคุมมันกันแดดไม่ทาแป้งก็แห้งทันที
เจ๊คุณสมบัติมันดีขนาดนี้เลยเหรอนี่เจ๊ซื้อที่ไหนอะ
หาซื้อไม่ยากเลยซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็โลตัสรู้ไหมว่าซองเนี้ย49 บาทเองนะ
คุณพระราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอเจ๊นี่งั้นเดี๋ยวหนูมานะ
จะไปไหน
เอ้าไปซื้อโซลา cushion ไงราคาดีขนาดเนี้ยเดี๋ยวสวยไม่ทันเจ๊ไปแล้วนะคะ